สวัสดีจ้า
มาหยังจ้า
จะไปหาแม่หลาบ
แม่หลาบอยู่ไส
แม่หลาบอยู่บนดินอยู่จ้า
ไป
แม่หลาบอยู่บนอยู่บน เห็นหน้าไปกาพุ่น รู้เรื่องบ่
จะบอกเด้อว่าเลี้ยงงัว
ไปไหมน่ะ
เครียดไหนพะเยลันแล้วกอดอึกแล้ว
แม่อะไรเลี้ยงอีนวลนั้นเด้อหัวร้อน
บ่
เลี้ยงอีนวลในนั้นเด้อ
บ่เลี้ยงดอกบอกว่าไง
ค่ะ
ละเนาะ
นี่ค่ะน้องพี่อยากลงนี่
ลงไปหยังบ่ลงไปดอก
พี่อยากลงไปหาแม่หลาบ
พี่เด้แม่หลาบเลยอยู่พี่เด้ย่างมา
แม่ค่ะ
ย่างมา
พี่อยากลงไป
อ่ะ เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดท่าหยังหั่น
พี่อยากไปหาแม่หลาบน้องพี่
แต่พี่แม่ย่างไปนี่แม่
พี่อยากหัว
บ่มีดอกงัวนั่นพุ่นงัวผู้ใดมาอยู่พุ่นนั่น
หัวผู้ใดมาแม่
งัวผู้ใดมาอยู่
ให้เราลงไป
ลงมา ลงมา เอา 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 มือตะเลย <laughs> เอา เอา
ถ้าน้องพิมพ์จริงความ
จ้า เก่งคัก
น้องพิมพ์
ย่างมา
แม่อีหยังแม่
ย่าแล้วสิย่างไปไสนั่น มาพี่
แม่อีหยังแม่
พุ่นมียายแหม่มเอิ้นอยู่พุ่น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 ยายแหม่มเอิ้นอยู่พุ่น
อยากไปหาแม่ค่ะอยากไปหาแม่แหม่ม
บ่ไปดอกมา
ถ้าว่าไปดอกจังไหน
บ่ไปดอก
แม่แม่ค่ะแม่มาหาผู้ใดแม่
ยายแหม่มมาตัดไม้
แม่บ่มีแม่บ่ได้เอาแม่แม่บ่ได้เอาแม่บ่ได้เอาพิมพ์มาจากไหน
จ้า
พี่เสียพี่เสียแม่อดียาสีขาวมีอยู่
จ้า
แม่มีอยู่
จ้า
แม่มันไปทางพุ่นแม่มันดู
ไปหยังนี่สิไปหยังทางนี่
ไปหาแม่ล่ะ เอา นะคะมันขึ้นไปแล้ว
ไปโลด
หามาแม่
พุ่นไม่ไงสุกไหมอยู่พุ่น
หามาแม่
ไปยัง
แม่บ้ามา
บ่ไปโดด เดี๋ยวเมลาบกับมาแล้วน่ะ
แม่ค่ะ ฮัลโหล ค่ะ แต่ว่ามันกินนม มันคือบ่กินนมนี่ แต่ว่ามันกินนมกัน แม่ล่ะ มันกินมาแล้ว
แล้วก็มีโฟกัสนี่แหละที่ไปส่งเนี่ยนะก็เป็นรุ่นน้องแล้วก็ คนที่จ่ายตังค์เนี่ยเป็นตำรวจนะจ่ายตังค์นะรู้จักเบอร์ผมได้ไงก็ไม่รู้นะ <laughs> กำลังถึงบ้านจะรอว่านะครับผมเนาะนะ
เฮ็ดหยัง
บ้านนาเหล็กครับผมเขียงหมูพ่อที่แล้วก็ไปเก็บสปอร์ตที่เขียงหมูพ่อที่ด้วยนะครับผมรายการ นั่นแหละเก็บมาเรียบร้อยนะ
เย้เย้เย้
อ๋อผมไปกับพี่ศักดิ์ครับผมไปฝ่ายดูแล
มาเลี้ยงงัวมาเลี้ยงงัว
รายการมาดู
มาเลี้ยงงัว
คิดเป็นมาเนาะตลอดนะ
มาเลี้ยงงัว
แมนครับผมก็คือไอ้นี่เขาทำเองนะเขาทำเอง
กินน้ำกัน
เขาทำเองเฮียทำเองเฮียทำเองนะครับ ใช่
นะคะมาพี่แม่
เข้ามาเอาเบอร์ไว้เข้ามานี่แหละมาเองนะ
ไปไหน แม่มาหนีแม่ไปพูด
งัวมาคักเลย
ว่าอย่าไปอย่าไป ว่า
ว่าอย่าไปอย่าไปพะนะ
ว่าอย่าไป เอาเสียไว้เอาเสีย
แบบผู้ใหญ่ไง
แม่รับ
ไง
เอาเสียตีวะ
ส่วนมากจะเป็นแบบว่าบอก
พ่อไล่พ่อไล่
เพิ่นน้องเอิ้นพะใหญ่เพิ่น
เอาพี่ให้
พามาหนีแม่
ทำอะไร
มาสิมาหนี
ขึ้นเฮ็ดหยัง
มาสิมาไปพูด
บ่ไป ขายบ่ขายบ่แม่แดงแม่
บ่ขายแม่
แม่แดงแม่
แม่แดงบ่ขายบ่อยากขาย
ไปไปไปผลยางไปน้ำไม่เงี้ยหลาบไป
แม่พ่ออยากลงไป
น้องพิมพ์จะกลับบ้านแล้วจ้าบอกเร็ว
ไม่อยากกลับบ้าน น้องพิมไม่อยากกลับบ้านน้องพิมอยากไปหาแม่ละ
เออ อยากไปหาแม่ลาบดิ โอ้มายางไว้แต่ เอ้ยมายางไว้แต่เอา เอ้ยคือยางไว้แต่จ้าเอาคือยางไว้แต่จ้า เอาคือยางไว้แต่ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
กดไลค์กดแชร์
ให้น้องพรีมด้วย
ให้น้องพรีมด้วยจ้า
บ๊ายบาย เอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย